ก็ อันนี้เป็น ผลงานของนักเรียน นักเรียนก็จะต้อง ตั้งแต่กำหนดปัจจัยนะคะ ปัจจัยที่นักเรียนใช้ก็คือผักเสี้ยนผีนะคะ ส่วนของปัจจัยที่ใช้ก็คือส่วนกลางลำต้นอายุ 4 เดือนนะคะ 4 เดือนก็เป็น ระยะที่ 4 เป็นระยะเจริญเติบโตเต็มที่ของผักเสี้ยนผีนะคะ นักเรียนก็ต้อง เรียนรู้ทรัพยากร ก็คือเรียนรู้เกี่ยวกับผักเสี้ยนผีนะคะ เรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง การชิมรส การจมน้ำ ทดสอบความเหนียว การดมกลิ่นความแข็ง สรรพคุณทางยาฤทธิ์แก้ไข้ เรียนรู้เรื่องการสกัดสาร เรียนรู้เรื่องการศึกษาฤทธิ์ต้านออกซิเดชัน เรียนรู้เรื่อง การศึกษา ฤทธิ์ต้านแบคทีเรียนะคะ แล้วก็ เรียนรู้ศักยภาพ เรียนรู้ศักยภาพก็ต้องเรียนรู้ว่า ศักยภาพคืออะไร เรียนรู้การวิเคราะห์คุณสมบัติ เรียนรู้การวิเคราะห์ด้านคุณสมบัติ ของศักยภาพ จินตนาการ คุณสมบัติ แล้วก็สรุป นะคะ สรุปศักยภาพของคุณสมบัติ อันนี้ แล้วก็เรียนรู้จินตนาการ การเรียนรู้จินตนาการก็คือ อันนี้จะเป็นผัง อันนี้คุณครูเอา วิธีมาจากของงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนนะคะ ลำดับขั้นตอนการเกิดจินตนาการก็คือที่มาหูตาลิ้นจมูกลิ้นกายจิตนะคะ แล้วก็ได้ศักยภาพเกิดความประทับใจเกิดความคิดก็ไปสู่จินตนาการนะคะ จินตนาการออกมาเป็น วิธีการเรียนรู้จินตนาการเมื่อกี้ที่คุณครูบอกนะคะ คือการสร้างภาพในใจตามกระบวนการเมื่อกี้นะคะ เรียนรู้จินตนาการเห็นคุณนะคะ จินตนาการเห็นคุณ คุณที่เกิดต่อต้นต่อคน ต่อสรรพสิ่งนะคะ แล้วก็สรรสร้างวิธีการ เรียนรู้การสรรสร้างวิธีการนะคะ อันนี้เรียนรู้นะคะ ซึ่งขั้นตอนการสรรสร้างวิธีการก็ จะ มีแรงบันดาลใจแล้วเกิดแนวคิด เอาแนวคิดไปหาแนวทาง เอาแนวทางไปกำหนดวิธีการนะคะ ค่ะ อันนั้นเมื่อกี้คือการเรียนรู้ อันนี้คือผลจากการเรียนรู้นะคะ ผลงานนวัตกรรมนะคะ ผลการเรียนรู้ทรัพยากรก็คือ นักเรียนก็ เรียนรู้เสร็จแล้วผลของการเรียนรู้คุณสมบัติของลำต้นส่วนกลางผักเสี้ยนผีชิมรสแล้ว มีรสฝาดปลายลิ้นชาจมน้ำ นักเรียนก็จะ ต้องเขียนมานะคะ ดมกลิ่นแล้วเป็นยังไง บีบแล้วเป็นยังไง สรรพคุณทางยาเป็นยังไง อันนี้เป็นผลการเรียนรู้ทรัพยากรนะคะ ผลการศึกษางานวิจัยศึกษาฤทธิ์ต้านภูมิคุ้มกันนะคะ เป็นยังไงนักเรียนก็จะสรุปออกมาฤทธิ์ต้านการแก้ไข้ อันนี้นักเรียนไม่ได้ทำวิจัยเองนะคะ อันนี้เป็นการศึกษาจากงานวิจัยนะคะ ก็สรุปออกมา แต่การสกัดสารนี่นักเรียน สกัดเองนะคะ ด้วยเอทานอล 95% นะคะ อันนี้ศึกษาฤทธิ์ต้านออกซิเดชันนักเรียนก็ สกัดสารแล้วก็ ไปเรียนรู้การศึกษาฤทธิ์ต้านออกซิเดชันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชนะคะทำร่วมกับนักวิทยาศาสตร์ประจำศูนย์เครื่องมือนะคะ ศึกษาฤทธิ์ต้านแบคทีเรียเหมือนกันนะคะ 2 ตัวที่ศึกษาคือ Staphylococcus aureus กับ Propionibacterium acnes นะคะ P. acne นะคะ ก็ทำที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชนะคะ นี่นักเรียนก็ไปเรียนรู้แล้วก็ร่วมทำค่ะ ก็สรุปเป็นผลการเรียนรู้ออกมา ผลการวิเคราะห์ศักยภาพที่นักเรียนวิเคราะห์ออกมาทั้งหมด นักเรียนวิเคราะห์ได้ 19 ศักยภาพ แต่ว่าเลือกมา 1 ศักยภาพเพื่อนะคะมาจินตนาการเห็นคุณนะคะ
เดี๋ยวนะรู้ว่าไม่
ศักยภาพที่นักเรียน
ได้คือ
เลือกก็คือศักยภาพเรื่องการ ป้องกันนะคะ ป้องกัน ก็จินตนาการเป็นภาพจินตนาการของนักเรียน ก็นักเรียนก็วาดภาพจินตนาการว่าเมื่อได้รับการป้องกันแล้วก็ต้องปลอดภัยนะคะ นักเรียนก็วาดออกมาเป็นภาพอย่างเงี้ยนะคะ ผลการจินตนาการ ค่ะ จากนั้นก็พอจินตนาการแล้วก็ต้องสรุปออกมาว่า แล้วมันจะเกิดประโยชน์ต่อตนเองยังไงนะ มันจะเกิดประโยชน์ต่อคนอื่นอย่างไร มันจะเกิดประโยชน์ต่อสรรพสิ่งอย่างไร เขาก็ต้องเขียนออกมานะคะ จากนั้น ก็มา อันนี้เป็น ผลงานนวัตกรรมสรุปนะคะ เป็นสรุปว่าส่วนที่เรียนรู้ก็คือลำต้นส่วนกลางผักเสี้ยนผีอายุ 4 เดือนนะคะ คุณของศักยภาพที่เลือกคือป้องกันอันตราย แนวคิด ที่ 3 แนวคิดที่คิดมาคือทำยารักษาโรค ทำเครื่องดื่ม ทำเครื่องสำอางนะคะ แต่เลือกมาแนวคิดหนึ่งก็คือทำเครื่องสำอางนะคะ หาแนวทางที่จะทำก็คือมีโลชั่น มีสบู่ มีสครับ ตัวอย่างของนักเรียนคนนี้ นักเรียนกลุ่มนี้คือสครับนะคะ เขาก็ทำสครับ จากคุณก็คือป้องกันอันตรายนะคะ จินตนาการแล้วก็วาดออกมาเป็นภาพ อันนี้คือสครับในจินตนาการของนักเรียนนะคะ ที่นักเรียนวาดออกมาเป็นหลอดสีดำนะคะ ค่ะ ก็ได้ชื่อผลงานมาก็คือสครับยับยั้งเชื้อแบคทีเรียจากสารสกัดผักเสี้ยนผี จากแนวคิดเมื่อกี้นะคะ คือทำเครื่องสำอางแนวทางคือทำสครับ สาเหตุที่เขานำมาทำเครื่องสำอางก็เพราะว่า สารสกัดจากลำต้นส่วนกลางผักเสี้ยนผีนะคะ มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระนะคะ มีฟีโนลิกสูงนะคะ ทำสครับก็เนื่องจากว่า เขามีคุณสมบัติในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียนะคะ ก็เหมาะสำหรับที่จะใช้กับใบหน้า ซึ่ง จะทำให้ป้องกันการเกิดสิวนะคะ ป้องกันการเกิดสิวนะคะ ก็วิธีการทำสครับนะคะ โดย สครับ 6 กิโลกรัม นักเรียนจะใช้ สารสกัดผักเสี้ยนผี 50 กรัมนะคะ 50 มิลลิลิตรค่ะ 50 มิลลิลิตรนะคะ ต่อ ผลิตภัณฑ์ 6 กิโลกรัมนะคะ ก็จะมีวิธีเขาก็จะเขียนวิธีการทำออกมานะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็จะทดสอบคุณภาพของผลิตภัณฑ์นะคะ ทดสอบคุณภาพของผลิตภัณฑ์อันนี้ทดสอบที่ห้องแลบนะคะ ห้องแลบของมหาวิทยาลัยนะคะ ก็จะได้ผลการวิเคราะห์ออกมา อันนี้นักเรียนส่งผลวิเคราะห์นะคะ ก็จะได้ผลต้านอนุมูลอิสระ ผลฤทธิ์ยับยั้งเชื้อ สเตฟฟิโลคอคคัส ออเรียส แล้วก็เชื้อ P. acnes นะคะ จากนั้นก็ทดสอบ ประเมินความพึงพอใจนะคะ ก็จะมี 7 หัวข้อในการประเมินความพึงพอใจของผู้ทดลองใช้ 20 คนเป็นเวลา 1 เดือนนะคะ ก็ ผลความประเมินความพึงพอใจก็มีความพึงพอใจในระดับมากที่สุดนะคะ ค่าเฉลี่ย 4.21 นะคะ ผู้ทดลองใช้อาสาสมัคร 20 คนนะคะ ก็ จะมีทั้งคุณครู มีทั้งนักเรียนนะคะ มีทั้งผู้ปกครองนะคะ ที่ทดลองนะคะ หลังจากนั้นนักเรียนเขาก็สรุปผลการเรียนรู้นะคะ แล้วก็สรุปประโยชน์ที่ได้จากการเรียนรู้ อันนี้เป็นการเรียนรู้ของนักเรียนและนักเรียนสรุปออกมานะคะ ด้านวิชาการ ด้านศิลปะ ภาษาสังคม สรีระ นักเรียนได้อะไรนะคะ ด้านภูมิปัญญาได้อะไร ด้านคุณธรรม จริยธรรมได้อะไร อันนี้นักเรียนต้องสรุปออกมาว่านักเรียนได้อะไรนะคะ แล้วก็สรุปผล ประโยชน์ที่เกิดแก่มหาชน 4 หัวข้อนะคะ ขจัดความขาดแคลนทางกาย เขาก็เขียนว่า เกิดการใช้ประโยชน์จากผักเสี้ยนผี ซึ่งเป็น พืชที่มีมากในท้องถิ่นนะคะ ชุมชนนำไปสร้างงานสร้างรายได้ทำเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ บำรุงจิตให้เบิกบาน คือการเรียนรู้ทำให้เกิดความรักนะคะ ทำให้เกิดเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน มีความเมตตานะคะ มีความรอบคอบ รู้จักการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่านะคะ แล้วก็ได้สร้างสรรค์สิ่งใหม่นะคะ สืบเนื่องยาวนานไม่รู้จบ ก็คือเมื่อเราศึกษาแล้ว เราขยายผล ในโรงเรียนแล้ว ขยายผล สู่ชุมชน ชุมชนรู้ประโยชน์นะคะ ชุมชนก็นำไปใช้ประโยชน์ เมื่อนำไปใช้ประโยชน์ ก็จะเกิดความรู้สึกรักหวงแหนอยาก รักษาไว้นะคะ ได้เห็นคุณค่ารักษาไว้ต่อไปเรื่อยๆถึงชั่วลูกหลานนะคะ แล้วก็ตกกับมหาชนคนส่วนใหญ่คือการเรียนรู้ทำให้ ตัวเราเองก็ได้องค์ความรู้แล้วก็เผยแพร่องค์ความรู้ไปสู่ข้างนอก แล้วก็เกิดการ เมื่อเห็นประโยชน์แล้วก็เกิดการเรียนรู้ที่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น มีการวิเคราะห์วิจัย อะไรมากขึ้นต่อยอดไปเรื่อยๆทำให้เกิดการเรียนรู้ไม่รู้จักสิ้นสุดนะคะ เกิดประโยชน์ทั้งในระดับ ภูมิภาค ระดับชุมชน ระดับ ท้องถิ่น ระดับชาติ ระดับ นานาชาตินะคะ ตกกับมหาชนคนส่วนใหญ่ อันนี้เป็นผลงานของโรงเรียน นักเรียนก็ทั้งหมดที่ทำมาสรุปออกมาเป็นลำดับขั้นตอน การเรียนรู้ของประโยชน์แท้แก่มหาชนดังนี้นะคะ ตามที่อธิบายไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่นักเรียนนะคะ เจ้าของผลงานนะคะ ค่ะ ผักเสี้ยนผีนะคะ ค่ะ ก็ นี้เป็นการเรียนรู้นะคะ ภาพการจัดการเรียนรู้นะคะ ทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียนนะคะ อันนี้เป็นภาพผลิตภัณฑ์ ถ้าไปที่บูธนะคะ ที่บูธโรงเรียนโยธินบำรุงนะคะ ก็จะเจอ ผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เป็นผลงานจากการจัดการเรียนรู้ในวิชาเคมี 6 วิชาที่คุณครูนำเสนอวันนี้นะคะ แล้วก็มีผลงานนวัตกรรมอย่างอื่นด้วยนะคะ ที่ เกิดจากการจัดการเรียนรู้ เพราะว่านักเรียนมีหลายกลุ่ม เพราะฉะนั้นก็จะเกิดนวัตกรรมอย่างหลากหลายนะคะ จากการที่พูดมาทั้งหมดนะคะ คุณครูก็ขอสรุปผลการบูรณาการของคุณครูนะคะ ผู้เรียนนะคะ จากการจัดการเรียนรู้ของคุณครูทำให้ผู้เรียนสามารถแก้ปัญหาโดยบูรณาการความรู้จากการเลือกปัญหาเลือกประเด็นนะคะ มาออกแบบการเรียนรู้นะคะ จากการจัดการเรียนรู้โดยคุณครูให้นักเรียนเลือกวิธีการทางวิทยาศาสตร์ วิธีการออกแบบเชิงวิศวกรรม และการสรรสร้างวิธีการตามลำดับการเรียนรู้ประโยชน์แท้แก่มหาชนนะคะ นักเรียนจำนวน 11 กลุ่มที่เรียนนะคะ ในการจัดการเรียนรู้โรงเรียน 10 กลุ่มเลือกวิธีการสรรสร้างวิธีการ สาระประโยชน์แท้แก่มหาชนในการ แก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้นะคะ ส่วนอีกหนึ่งกลุ่มจะใช้วิธีการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะคะ ก็แสดงให้เห็นว่านะคะ การจัดการเรียนรู้สรรสร้างวิธีการตามแนวทางประโยชน์แท้แก่มหาชนนะคะ สามารถแก้ปัญหาก่อเกิดนวัตกรรมของผู้เรียนได้นะคะ ทำให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการจัดการเรียนรู้นำไปสู่นวัตกรรมมากมายนะคะ ได้ผลเป็นอย่างดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสครับยับยั้งเชื้อแบคทีเรียสบู่เหลวลูกประคบนวดน้ำมันสมานแผล เครื่องตัดสัญญาณไฟจากบอร์ด controller อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ประโยชน์ที่เกิดกับผู้เรียนด้านวิชาการทำให้ผู้เรียนมีกระบวนการคิดมีจินตนาการนะคะมีกระบวนการทำงานกลุ่มนะคะ เรียนรู้อย่างเป็นระบบนะคะมีความเป็นประชาธิปไตยกล้าแสดงออกนะคะเข้าใจกลไกการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาตินะคะด้านภูมิปัญญาก็ก่อให้เกิดนวัตกรรมตามที่คุณครูเสนอไปเมื่อกี้นะคะ ด้านคุณธรรมนักเรียนก็จะเป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบนะคะมีความเอาใจใส่มีความซื่อสัตย์นะคะ ครูก็มีความเอื้ออาทรมีความสนใจเอาใจใส่ผู้เรียนนะคะมีความรักความเอ็นดูซึ่งกันและกันระหว่างครูกับผู้เรียนนะคะประโยชน์ที่เกิดกับมหาชนก็คือว่าเมื่อ จัดการเรียนรู้แล้วเกิดองค์ความรู้นักเรียนก็นำองค์ความรู้สู่ชุมชนนะคะในรูปแบบต่างๆนะคะทั้ง เป็นลักษณะออกชุมชนและเชิญชุมชนเข้ามา หรือว่าเป็นในลักษณะการศึกษาดูงานนะคะ ที่โรงเรียนก็จะมีการมาศึกษาดูงานเรื่องการจัดการเรียนรู้บูรณาการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนนะคะอยู่เป็นประจำนะคะวิทยากรก็จะมีทั้งที่เป็นคุณครูในวิชาต่างๆไม่ใช่เฉพาะคุณครูนะคะในรายวิชาอื่นๆก็เป็นวิทยากรเรื่องการจัดการเรียนรู้บูรณาการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนนะคะ ก็ถือว่ามีประโยชน์ ต่อทั้งในโรงเรียนของเราเองต่อเด็กนักเรียนของเราเองนะคะแล้วก็ ต่อ บุคคลทั่วไปนะคะ ภายนอกนะคะหน่วยงานต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น หน่วยงานนะคะ โรงเรียนหน่วยงานวิทยาลัยก็มาศึกษาดูงานที่เราหน่วยงานวิทยาลัยพยาบาลนะคะวิทยาลัยพยาบาลพระบรมราชชนนีนะคะ หรือว่า ศึกษาธิการนะคะสำนักงานศึกษาธิการภาคก็ให้เชิญไปเป็นวิทยากรเรื่องการบูรณาการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนนะคะการจัดการเรียนรู้นะคะ ก็ นับว่ามี คุณประโยชน์มากมายนะคะจากการนำ งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนมาจากการเรียนรู้บูรณาการนะคะ เอกสารอ้างอิงที่คุณครูใช้ในการ จัดการเรียนรู้ก็จะมี คู่มือการดำเนินงานสวนคู่มือการดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนนะคะของอพสทนะคะ ค่ะสุดท้ายนะคะคุณครูก็ ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะที่ทำให้คุณครูมีวิธีการจัดการเรียนรู้ดีๆมาใช้ในโรงเรียนนะคะ คุณครูก็ขอขอบพระคุณนะคะผู้ประสานงานอพสทที่ เป็นเทรนเนอร์ให้โรงเรียน เราด้วยโรงเรียนอื่นด้วยนะคะอย่างดีมากเลยนะคะก็คือท่านมรกตวัชรมุสิกนะคะคุณครูขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ คุณครูขอ ขอบพระคุณศูนย์แม่ข่ายอพสทมอนะคะศูนย์ประสานงานอพสทมวลมวลัยลักษณ์นะคะ ที่ เป็นพี่เลี้ยงให้กับพวกเรานะคะในการจัดการเรียนรู้นะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณ ผู้บริหารคุณครูนักเรียนโรงเรียนโยธินบำรุงและผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายนะคะ ขอขอบคุณอย่างสูงค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้คุณครูสายสนีย์ อรุณกมลอีกครั้งหนึ่งนะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอนะคะในเรื่องของประโยชน์ที่ได้จากการบูรณาการการ สาระการเรียนรู้ประโยชน์แท้แก่มหาชนนะคะสรรสร้างวิธีการนะคะ ค่ะ ภายใต้การ ห้องปฏิบัติการนะคะที่มีอยู่นะคะก็คุณครูก็สามารถบูรณาการนะคะจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนนะคะได้เป็นอย่างดีนะคะ
ค่ะก็ลำดับถัดไปนะคะก็จะ เป็นการ ให้ข้อคิดเห็นนะคะหรือท่านใดที่มีคำถามนะคะเกี่ยวกับเรื่องการนำเสนองานไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็ขอเรียนเชิญนะคะแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ หรือจะมีข้อเสนอแนะนะคะจาก เรียนเชิญทุกท่านค่ะเรียนเชิญค่ะ ไม่ทราบว่าท่านใดมีคำถามสามารถยกมือได้เลยนะคะ
มีไหมคะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันก็ได้นะคะหรือว่าน้องๆนะคะนักเรียนนะคะอยากที่จะสอบถามเรื่องงานสวนสัตว์โรงเรียนมีไหมคะได้ไหมคะ
ได้ค่ะ